ใครอยากจะตีก็ตีไปแต่หน้าที่ของเธอคือขุดขุดขุดสุพัตราไพโรจน์ศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ที่ตุรกี ดาวดวงใหม่ของไทยแจ้งเกิดอีกคนผู้บรรยายต่างชาติถึงกับอึ้งเอ่ยประโยคเด็ดถึงสุพัตราไพโรจน์นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในเกมที่เอาชนะแคนาดาศึกลูกยางเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความเคลื่อนไหวหลังจากทีมชาติไทยเอาชนะแคนาดามือวางอันดับที่ สิบสี่ ไป สามต่อศูนย์ เซต ในเซตที่สองที่ผู้บรรยายเอ่ยปากชมสุพัตราไพโรจน์ลิเบโร่ของทีมชาติไทยที่สามารถต้านพลังตบของแคนาดาได้ถึง สาม ครั้ง โดยผู้บรรยายได้กล่าวว่าการขุดที่สุดยอดของสุพัตรา สุพัตราอีกครั้งขุด สาม ครั้งโดยสุพัตราทำให้เห็นว่าทีมผู้เล่นสาวไทยซึ่งเป็นตัวสำรองก็สามารถที่จะเล่นแทนรุ่นพี่ได้ การสืบทอดส่งต่อรุ่นต่อรุ่นทำได้ดีจริงๆ รวมทั้งวิภาวีสีทองซึ่งมาเล่นแทนเพียวอัชราพรที่บาดเจ็บก็ทำหน้าที่ได้ดีเช่นกัน